อ่ะ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเสี่ยเบียร์ ดั้มซิ่งครับผมวันนี้ ก็มีโอกาสได้มารีวิวรถทีมงาน เสี่ยสุนทุนเยอะครับนี่ สวัสดีครับ
ไม่ได้วิ่งหรอพี่
ไม่ได้วิ่งวันนี้ไม่ได้วิ่งติดงานศพ
ทางบ้านได้เยอะแล้ว
ใครครับ
พ่อครับ
เปล่าโอ้ นี่ โอ้ บอก็ชันครับ ชันพอสมควรนะ ดู ฝีมือการขุดสาก็สวยงามครับ ขับโดย ป๋าสุนครับ ป๋าสุนทุนเยอะนั่นเอง ลูกชายขับ6 ล้อนะครับพ่อขับแมคโครโอ้เอาตังค์ไปไว้ไหนหมดนี่ ไอ้กลิดเอ็งเอาตังค์ไปไว้ไหนหมดวะ เอาตังค์ไปไว้ไหนหมดคนขับก็ไม่จ้างโอ้ แย่แล้วนี่อุ้ย ไม่ไหวเลยนี่ สลักมันหลุดเลยนะ
เข้าทีมแรกได้เปรียบ
ฮะ
เดี๋ยวนี่ เข้าทีมแรก
นี่
มีโบดินเยอะด้วย
นะจะหนักเลยฮะโอ้ ไม่แบ่งพี่บ้างโว้ย
โอ้งานพี่ก็เอาไม่ทันแล้ว
ยูไม่มีไม่ค่อยมีเด้
นะ ยี่โลกนาตั้งเยอะ
ยีรอกนานแป๊บเดียวก็หมดแล้ว
FC ด้วยนี่ดู
เนี่ย <laughs> ยี่ FC ผมกีตา ไม่ไหวเลย ทำไมแกใจเย็นแท้ ฮะ
เอาร้อยตังค์มา120เมื่อกี้ยังใหญ่เอาแต่เล็บตัก
เออ นี่แหละไม่ค่อยโซมรถ โอ้นี่ครับ สุดยอดเลยพ่อขับแมคโครลูกชายขับรถดำครับ สุดยอดจริง โอ้ยเดี๋ยวผมต้องไปบอกเสี่ยสุนแล้วนี่ สลักมันหลุดเนี่ย นี่ครับขนาดเสี่ยคิดยัง เนี่ย
แข็งอยู่เลยเนี่ย
ลูกชายยืนดูครับลูกชายยืน
ใหญ่แล้ว
ดูพ่อขับแมคโครครับแต่ว่า
ใช้ไม่ถึงของ <laughs> ยังยาวหรอ
เสี <laughs> ยคิดมองไม่เห็นสลักหลุดนะครับ คือบางที
ไม่ได้เลยลงเกี่ยวเลยวันนี้ไม่ทันรถไม่คง
เราต้องสังเกตนะครับว่ารถเราผิดปกติไหมคือ ไม่ใช่ว่าผมปวดเก่งครับคือแบบ ผมมานี่ผมก็มองทุกจุดแหละ ซึ่งผมก็เห็นแล้วว่า หูสลักมันหลุดครับ สลักมันโผล่ออกมาแล้วครับนะ อู้ลั่นลั่นลั่น อู้ได้ยินข่าวว่าแรงนะคันนี้นะ อู้ เอาทำไมตัวเดินมันเดินด้วย โอ้ยแต่ศูนย์เอ้ย เอาเดี๋ยวเราจะรอชมไปเรื่อยๆครับว่า ไหวพริบของ คนขับ จะมีความสามารถเห็นไหมว่า สลัก ตรงเตงของมุ้งกีครับมันหลุด เดี๋ยวเรารอชมก่อน รอชมไปเรื่อยๆครับ ว่าปาสุนแกจะมี ไหวพริบพอไหม เรามาลุ้นกันเลย อยู่กับรถหล่อครับ ดูการทำงานกันยาวๆไปเลยครับ ผมว่าแกน่าจะมองไม่เห็นแน่ๆเลยเพราะว่า ถ้าคนขับไม่ค่อยได้ขับบ่อยครับ จะ สังเกตรถไม่ได้ครับ แต่ถ้าเราขับบ่อยๆนี่จะสังเกตได้ง่ายๆเลย โอ้แต่มันสุดยอดจริงๆอ่ะ มีแต่รถสวยๆครับทีมนี้ ดูการทำงานนะ ผมว่านะผมเดาเลยนะครับ ว่า ถ้าผมไม่ลงไปบอกอ่ะ ผมคิดว่าแกน่าจะไม่รู้แน่นอนนะ หรือ FC คิดว่าไงครับคอมเมนต์มาได้นะครับ แต่ตามความรู้สึกผมเนี่ย ผมว่าแกไม่เห็นแน่นอนครับ ตักได้ใจเย็นมากครับป๋าสุนไม่รีบครับ ลูกชายนี่บ่นใหญ่เลย บอกว่าขับ200เหมือนขับ120ครับตักติดแต่ ปลายบุ้งกีครับ <laughs> ไม่อุ้มสักที โอ้ยตรงเตียงมันหลุดนะ FC เนี่ยนะเห็นไหมเห็นไหมนะนั่นนะมันหลุดแล้วนะ มีแต่รถลั่นๆเลย เอานี่ แกก็ยังไม่รู้นะครับนี่สังเกตเห็นไหมตรงเนี้ยสลักมันจะหลุดออกแล้วนะตรงที่ผมชี้นะ อยู่กับ เมกาเหมือนกันครับคันนี้ ว้าคนแก่ขับด้วยคันนี้ น่าจะแรงนะ NK 200รุ่น8ครับเป็นรุ่นในฝันผมเลยนะครับนี่ผมอยากได้ครับแต่ว่าไม่มีปัญญาซื้อครับก็เลยต้องขับ มาร์คไฟไปก่อนครับ ก็ไม่เป็นไรครับตามมีตามเกิดครับเรามันทุนน้อย ค่อยๆขยับครับก็จาก120เป็น200ก็แค่นี้ผมก็ภูมิใจแล้วครับ เพราะว่าคนเราต้นทุนมัน ไม่เท่ากันครับ ต้นทุนเขา มาดีกว่าเขาก็ย่อมได้เปรียบกว่าครับต้นทุนเรามาน้อยก็ค่อยๆเป็นค่อยไป ผมไม่ซีเรียสอยู่แล้ว นี่ก็ผ่านมาสองคันสามคันแล้วนะครับนี่ เสี่ยสุนแกก็ยังไม่เห็นนะครับว่าสลักมันจะหลุดแล้ว <laughs> แกก็ยังไม่เห็น อ่ะ หรือว่ามันหลุดตั้งนานแล้วผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่ผมเพิ่งเห็นครับ ก็ เดี๋ยว เราจะพาไปเซอร์ไพรส์ครับว่า ป๋าเห็นอะไรผิดปกติไหม เนาะดีไหม ปล่อยแกตักไปก่อนช่วงนี้ โอ้ย ไม่เห็นแน่นอนเลยผมว่ายังไงก็ไม่เห็น เอาเต็มครับ ไปได้ออกตัวยกรอบเลยได้ยินข่าวว่าเมกามาแรงช่วงนี้จวด อู้ สบายสบายเลยครับ ไม่ได้เหยียบคันเร่งเลย ทำไมมาแรงงี้ ไปแล้ว อ้าว ผมว่าแกน่าจะเห็นแล้วครับ มา เดี๋ยวเราจะลงไปชมกัน ว่าแกเห็นหรือยังแต่ผมว่า เห็นแล้วแน่ๆ เดี๋ยวไปชมใกล้ๆเลย โอ้ ขับรถยังไงเนี่ย นี่ครับ หลุดแล้วครับนี่ โอ้ นี่มันหลุด มันหลุดตั้งนานแล้ว ขับรถยังไงเนี่ย ฮะ ขับรถยังไง
โอ้
ฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้
โอ้ ช่องดัง
ขับรถยังไงให้สลักหลุด
มองไปเมื่อกี้เอา
ขับเหมือนรถเป็นง่อยเลยอ่ะ
ฮะ
โอ้ ขับจุดชาติจุดชาติหน่อยวะ
ลองให้ดูวะ
เย้ เป็นไง คือไหม
คืออยู่
โอ้ ผมว่าจะลงมาบอกแล้วเมื่อกี้
นี่
เออ เห็น รอลุ้นอยู่นะว่าจะเห็นไหม กำลังดูอยู่
รอให้หายก่อน เคยได้ไหม
ไหนค้อนอ่ะ
อัด
เออ ได้แล้วนะ ไม่ได้ โอ้ โอ้ เอา ปลาสุดหยอกลูกน้องแล้วนี่ เออ เอาแล้ว เอา เดี๋ยวค้อนก่อน ค้อนก่อน
ได้ทำงานบ่
วันนี้จอดนะ จอด
จอดทำไม
รวยแล้ว
โอ้
ไม่ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีอันจะกินเลยนะเออ
นี่
ไม่มีเงินซื้อน้ำมัน
ตายเลย
จอดเลย
มีคนขับดีๆ ไหม
ฮะ ผมแล้ว
ฮะ
จ้างผมไหม
200
อู้ 500 ไหม 500 ไหม
ไอ้เราอะไกลขับจีบตูมา
เออ ว่าจะมาเก็บส่วยสักหน่อยนะ
งานอยู่
เสียผมแล้วนี่ 2,000 นี่นี่
ฮะ
2,000 นี่ เสียผม 2,000
หายไปนานแล้ว
เออ
ไม่ค่อยมีมา
เฮ้ย มันไม่กล้ามาหรอก ฮะ เอานี่ มาเอาฝังไว้นี่ ลึกๆ งี้ ทิ้งลงนี่เลย ได้แล้วนะ โอ้ ยัง เอา
อะไรเนาะ
โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเสี่ยเบียร์ ดั้มซิ่งด้วยนะครับ เดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับเนาะ อ่ะ สวัสดีครับ